โหราวิวัฒน์ให้โชคจากเลขเด็ดไพ่เทวานพฤทธิ์นะคะ เลขแรกที่จะให้โชคค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
โหราวิวัฒน์
โหราวิวัฒน์ค่ะ อาจารย์แอนค่ะ
อาจารย์ศรีค่ะ
ราศีดวงดีมีโชคประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาดูกันค่ะว่า ห้า ราศีที่ดวงดีโดดเด่นเนี่ยจะมีราศีอะไรกันบ้างค่ะ
ก่อนรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามค่ะ
ครับ
ตอนนี้ช่อง YouTube ของเรามีกดขอบคุณด้วยนะคะ เพื่อสนับสนุนทีมงานเป็นกำลังใจให้กับพวกเราค่ะ
ครับ
ปุ่มขอบคุณจะเป็นรูปหัวใจด้านล่างนี้กดกันได้เลยนะจ๊ะ
ค่ะ แล้วนอกจากห้าราศีแล้วนะคะ อย่าลืมฟังหลังๆ ราศีที่เหลือเราก็จะบอกด้วยนะเพราะฉะนั้นติดตามด้วยนะคะอ่ะมาเริ่มที่ราศีที่หนึ่งกันเลยนะ
อ่าใช่
ราศีอันดับหนึ่งเลย ดวงดีมีโชคคือ ราศีพิจิกค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ แล้วก็ทุกราศีในช่วงนี้มีเซนส์มาก เพราะงั้นชาวราศีพิจิกในช่วงนี้นะคะ คุณจะมีโชคนะคะ จากความฝันนะคะ จากความมู อย่างเช่นไปเห็นเลขอะไรต่ออะไรในขันน้ำมนต์อ่า
อืม
ก็มาแล้วความฝัน sixth sense อ่า สื่อขึ้นมาว่าเฮ้ย ผุบขึ้นมาเลยว่า เฮ้ย หมายเลขเนี้ย ฝันสีเห็นเลขแดงๆเนี่ย อ่า น่าสนใจเพราะงั้นพิจิกอย่าลืมนะคะ
อืมอืม
อะไรอีกนะคะจากที่ทำงาน แสดงว่าถ้าเกิดว่าคุณทำงานประจำหรือไปที่ทำงานเนาะ ก็อะไรที่เกี่ยวข้องกับที่ทำงาน
อืม
อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหมายเลขนู่นนี่นั่นนะคะ ก็คือที่ทำงาน อีกเรื่องหนึ่งก็คือให้โชคหรือมีโชคจากการเดินทาง
อืม
เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกนะ จะมีโชคจากการเดินทางด้วยนะ เป็นอันดับหนึ่ง number one ที่เราให้นะคะ
อืมยินดีกับชาวราศีพิจิกด้วยค่ะ และราศีที่สองนะคะ
เย
ที่จะ
้
มีโชคก็คือชาวราศีตุลค่ะ
เย้โห คนนี้เลย คนนี้เลย
นะ ชาวราศีตุลนะคะ มีเกณฑ์ที่คนอายุน้อยจะให้โชคค่ะ คนอายุน้อย ลูกเด็กเล็กแดง ลูกหลานบริวารหรือน้องๆก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ
อ๋อ อืมอืม
ที่อายุน้อยกว่าเราเนี่ยจะนำพาโชคลาภมาให้กับเราค่ะ และชาวราศีตุลเป็นอีกหนึ่งราศีนะคะ ที่มีเกณฑ์มีโชคกับเลขที่อยู่
อ่า
ที่อยู่ไม่ว่าจะเป็นบ้าน
อ่า
หอพัก คอนโด อพาร์ตเมนต์ มีเกณฑ์ที่เลขในที่อยู่เนี่ยจะให้โชคกับชาวราศีตุลค่ะ
อ่า
และเลขความเชื่อกับเลขความตาย
อ่า
เลขความเชื่อก็อย่างที่อาจารย์ศรีได้บอกไป เลขขันน้ำมนต์นะคะ เลขความตายก็เลขโลงศพ วันที่เสียของคนตายนะคะ หรือว่าอายุคนตายเนี่ยจะให้โชคกับชาวราศีตุลค่ะ
เลขที่เกี่ยวข้องกับคนตายว่างั้นเถอะอ่ะ
อืมอืม
โอเคนะคะ ลำดับที่สามไปต่อกันเลยนะคะ ราศีที่มีโชคลำดับที่สามนะคะ ก็คือราศีกุม
เย้
เนี่ยสังเกตไหมช่วงนี้คนที่เซนส์แรงๆอ่ะจะมีโชคทั้งนั้นเลยนะคะพิจิกเอ้ยกุมเอ้ยเนี่ยต้องรอดูว่าอะไรอีกนะคะราศีกุมก็เป็นอีกราศีหนึ่งนะคะที่เป็นราศีที่
อืม
sixth sense นะเด่นมากชาวราศีกุมจะได้โชคจากคนรักนะคะร่วมกับคนรักอย่างเช่นอะไรหมายถึงว่าถ้าเกิดแฟนเราไปซื้อนะคะเราก็เออตัวเองเราฝากด้วยนะเราร่วมด้วยนะเราหารด้วยนะอ่านี่คือความหมายว่าร่วมกับคนรักนะคะแล้วก็ร่วมกับเพื่อนร่วมงานเช่นเดียวกัน
อืม อืม
เธอเธอซื้ออะไรอุ้ยฉันไม่มีฉันไม่มีเวลาเลยฉันฝากเธอด้วยห้าบาทสิบบาทอ่านะคะก็คือร่วมเพื่อนร่วมงานนะคะมีอะไรอีกนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเมื่อกี้บอกแล้วว่าเซนส์คุณมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณไปกราบสักการะอะไรแล้วไปทำปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ามันออกเลขอะไรมาอ่านะคะเพราะงั้นราศีกุมก็จัดไปนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่ทำงานนะคะ
ฝาก อืม อืม วันที่สิบเจ็ดอย่างเงี้ยชาวราศีกุมก็ถือพวงมาลัยสักพวงไปไหว้ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่ทำงานหน่อยเนาะ
<laughs> ได้ค่ะนั่นแหละนั่นแหละแล้วก็ขอให้โชคนะคะก็จะมีโชคจากสิ่งเหล่านี้นะคะ
อืม และราศีที่สี่กันเลยค่ะราศีที่สี่ที่จะมีโชคนะคะได้แก่ชาวราศีสิงค์ค่ะ
เย้
ชาวราศีสิงห์ก็มีเกณฑ์ได้โชคจากเจ้าที่เจ้าทางด้วยเหมือนกันนะคะไหว้เจ้าที่เจ้าทางคุณมีการทำบุญเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยค่ะเขาจะให้โชคคุณเป็นพิเศษค่ะ
อืม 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 อ่า
และชาวราศีสิงห์นะคะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากเลขความฝัน
อืม
ช่วงนี้ฝันถึงอะไรอย่าลืมเอาไปตีเลขไปเข้าเว็บไซต์ไปเปิดหนังสือทำนายฝันนะคะ
ใช
แล้วคุณได้เลขนั้นมาเอาเลขนั้นแหละมาเป็นโชคให้กับคุณค่ะ
่ ใช่ค่ะ
เลขสายมูเลขสายมูต่างๆก็เป็นเลขที่แบบ เลขท้าวเวสสุวรรณเลขจากธูปอย่างเงี้ยค่ะก็จะให้โชคชาวราศีสิงห์และปิดท้ายที่เพื่อนร่วมงานให้โชคค่ะ
อ่า โอเค นะคะเรามาดูนะคะราศีสุดท้ายนะคะก็คือราศีที่ห้านะคะว่าเป็นราศีไหนบ้างที่โดดเด่นนะคะราศีให้โชคราศีที่ห้าก็คือราศีกรกฎค่ะ
อืม
กรกฎก็เป็นเจ้าแห่งเซนส์เช่นเดียวกันนะคะเพราะงั้นชาวกรกฎนะคะจะได้โชคจากบุตรบริวารลูกหลานนะคะลูกน้องคนอายุน้อยกว่านะคะนี่คือความหมายเพราะฉะนั้นหนึ่งถ้าเด็กหยิบให้นะลูกหยิบให้อะไรเงี้ยอ่าเรามีโอกาสถูกโชคมีโชคใครอีกนะคะคนรักนะคะแฟนนะคะก็มีโอกาสให้โชคเราเช่นเดียวกันนะคะใครอีกนะคะเอ่อเงินหรือธนบัตรขวัญถุงที่เราเก็บมาแล้วแล้วแบบอยู่ๆมันก็หล่นมาหรืออะไรมามันจะต้องอุบิเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งเงี้ยอ่ะเราเห็นขวัญถุงธนบัตรมาเอ้ยมันน่าสนใจมันมีความรู้สึกว่าอืมมันน่าจะใช่เลขนี้มันสวยมากอ่ะลองดูลองซื้อดูนะมีอะไรอีกนะคะใครที่นะคะมีเลี้ยงเด็กเลี้ยงกุมารหรืออะไรบางอย่างหรือสัมพันธ์กับเด็กๆนะคะก็คือบอกเลยว่าอะไรที่เกี่ยวกับเด็กบริวารกุมารนะคะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
ค่ะ อืม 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 ไอ้ไข่
ไอ้ไข่อ่าไปขอเลขจากไอ้ไข่อย่างเงี้ยใช่นะคะเพราะงั้นก็มีโอกาสถูกหรือมีโชคจากแบบนี้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้โชคดีนะคะห้าอันดับราศีดวงดีนะคะของเรานะคะ
อืม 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 และอีกเจ็ดราศีที่เหลือนะคะเราก็มีแนวทางไปให้ด้วยว่าคุณจะมีโชคจากอะไรแต่ พิเศษสำหรับงวดนี้ค่ะ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามีเลขเด็ดจากไพ่เทวานพลิตให้ด้วยค่ะ ดูกันให้จบคลิปนะคะ มาต่อกันที่ราศีเมษค่ะ ราศีเมษเป็นราศีที่จะมีโชคจากเลขความเสียหายบริวารในที่ทำงานและเลขใบแจ้งหนี้ค่ะ
อ่าต่อที่ราศีพฤษภกันเลยนะคะราศีพฤษภจะได้โชคจากคนรักนะคะ
อืม
การเดินทางไกลแล้วก็คนอายุน้อยค่ะ
ราศีมิถุนค่ะ ก็เป็นราศีที่จะมีโชคจากเลขบ้านเลขรถเลขอุบัติเหตุและสัตว์เลี้ยงให้โชคจ้า
ต่อที่ราศีกันกันเลยค่ะ ได้จากความฝันนะคะ เลขที่มาแบบปุบปับฉับพลันนะคะ
อืม
แล้วก็เลขที่จากการเดินทางไกลหรือระยะไกลๆค่ะ
และราศีธนูค่ะ ราศีธนูมีเกณฑ์ที่จะมีโชคแบบลับๆ
อ่า
โชคจากทางไกลด้วยเหมือนกัน แล้วเลขเก่านะคะ ราศีธนูไปรื้อดูเลยว่าเลขที่เล่นงวดที่แล้วอะเลขอะไรหรืองวดก่อนๆนั้นนะคะ เอาเลขเก่าที่เตะตาโดนใจเนี่ย
อืม
มาค่ะ เลขเก่าให้โชคและคนมีอายุให้โชคจ้า
สำหรับราศีมังกรนะคะ จะได้จากเรื่องสุขภาพของตัวเองนะคะ เลขจากความเป็นความตายนะคะ เลขที่เคยได้โชคมาแล้วก็คล้ายๆกันนะคะหรืออาจจะไม่ใช่งวดที่แล้วก็ได้
อืม
แต่เป็นเลขที่เราเคยถูกมาแล้วนะ ว่างเว้นไปสักปีหนึ่งไปขุดมา
เออ
เฮ้ย ช่วงนี้เดือนนี้เราถูกนี่นา อ่าอาจจะเป็นแบบนั้น
อืม
เราจะต้องจำฝังใจ คนที่ถูกเนี่ยจะต้องจำว่าเลขที่เราถูกคืออะไร
และเลขนั้นนะกลับมาให้โชคอีก
<laughs> ถูกต้องค่ะ
และปิดท้ายที่ชาวราศีมีนนะคะ ชาวราศีมีนก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากสัตว์เลี้ยงค่ะ มีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากการเดินทางไกล ช่วงนี้เดินทางไกลก็อย่าลืมหยิบติดไม้ติดมือมาด้วยนะคะ
อ่า
และก็มีเกณฑ์มีโชคจากทางไกลได้ด้วยเหมือนกัน
อือฮึ
คนทางไกลมาให้โชคโหราวิวัฒน์ให้โชคจากเลขเด็ดไพ่เทวานพลิตนะคะ
อืม
เลขแรกที่จะให้โชคค่ะ เลขจากไพ่ราชครูนั่นคือเลขห้าค่ะและเลขที่สองนะคะ จากไพ่ภูมิปาโล และเลขที่จะให้โชคจากไพ่ภูมิปาโลค่ะ คือเลขสี่สองค่ะ เลขที่จะให้โชคอีกเลขหนึ่งนะคะ จากไพ่มรณะนั่นคือเลขศูนย์เก้า
อ่า
อืม ห้าสี่สองศูนย์เก้า เลขเด็ดให้โชคจากไพ่เทวานพลิตค่ะ และพิเศษนะคะสำหรับใครที่ดูถึงตอนนี้ ถ้าในช่วงเดือนมกราคมนี้ คุณได้ไปเข้าร่วมพิธีสำคัญนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะมีโชค ใครที่เดินทางไปติดต่อเรื่องที่ดินต่างๆนะคะ เลขที่ดินเลขโฉนดที่ดินจะให้โชคคุณค่ะ และสุดท้ายเลขความเป็นความตายจะให้โชคสำหรับคนที่ดูถึงตอนนี้ค่ะ
อืม
ขอให้ทุกราศีดวงดีมีโชคนะคะ
ดวงดีมีโชค แล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ